องสำรองนะครับอันนี้มันไม่มีผู้ติดตามนะครับ คือไอ้เราติดตามเขาไว้มันก็หลายช่องอยู่นั่นแหละ นะครับเนี่ยก็มีหลายช่องอยู่เพียงแต่ว่าเขาไม่ได้ติดตามเรามาเนาะ มันก็เลยเอาเป็นว่าเรามาทดสอบการ เพิ่มเติมมา นิดหน่อย เราเมื่อเข้า ไม่ว่าจะเป็นมือถือหรือคอมเราก็มาที่เครื่องหมายสร้างตรงนี้ใช่ไหมกล้องวิดีโอตรงนี้นะครับ แล้วเราก็กด ถ่ายทอดสด มันก็จะมีข้อความมาอย่างนี้นะครับเนี่ย สตรีมมิ่งแบบสดไม่พร้อมใช้งานในขณะนี้นะครับ เราก็กดตรงนี้เลยครับว่าเปิดใช้นะครับ รับสิทธิ์การเข้าถึงใช้ฟีเจอร์นี้คุณต้องยืนยันหมายเลขโทรศัพท์ก่อนจึง จะเข้าถึงสตรีมมิ่งแบบสดในเดสก์ท็อปได้นะครับ อันนี้คือขั้นตอนหนึ่งนะครับเพราะว่าเรามีคนไม่ครบเราก็คลิกเข้าไป ตรงนี้มันก็จะบอกว่ายืนยันทางโทรศัพท์ขั้นตอนที่1จาก2ขั้นตอนนะฮะ ยืนยันหมายเลขโทรศัพท์จะทำให้คุณเข้าถึง ฟีเจอร์อื่นๆใน YouTube และช่วยให้เรามั่นใจว่าคุณเป็นครีเอเตอร์ YouTube จริงๆไม่ใช่หุ่นยนต์ ตรงนี้ก็บอกว่าเราควรส่งรหัสยืนยันให้คุณอย่างไร
อืม
ส่งรหัสยืนยันในทาง SMS ง่ายที่สุดใช่ไหมโทรหาฉันด้วยข้อความเสียงก็ได้ แต่ SMS ดีกว่าเนาะเพราะว่า
สวัสดีค่ะแตงโมครับ12Y คืออะไรวะ
ตรงนี้เราก็แค่คลิกเลือกประเทศใช่ไหมล่ะ เลือกประเทศไทย ไอ้ตรงเนี้ย โปรดระบุหมายเลขโทรศัพท์ของคุณ นี่นะครับก็กดเข้าไปใช่ไหม กดเสร็จสรรพมันก็กดรับรหัสอย่างเงี้ย รหัสมันก็จะวิ่งมาที่มือถือเรา พร้อมที่จะให้ไปกรอกซ้ำอีกทีว่า
อือฮึ
คุณ มันก็จะมีหน้าต่างขึ้นมาใช่ไหมรับรหัสเนี่ยสมมติอย่างนี้นะ รับรหัสอย่างเงี้ยอันนี้มันไม่มีใช่ไหม มันไม่มีหมายเลขโทรที่ถูกต้องไงจะเอาเพจหมายเลขอะไรดีเดี๋ยว เอาได้ไหม
เอออย่าลืมทำไฮไลท์ด้วยนะ
8 1 7 6 7 8นี่มันได้ไหมลองดูก่อนนะฮะ ไม่ได้ จะเอาเบอร์ไหนว่าจะเอาเบอร์ใครแล้วเนี่ย สุ่มไปเลย สุ่มไปเลย <laughs> สุ่มไปเลยเหรอไปเจอใครไหมน่ะเราอีก
เดี๋ยวซวยนะ เอาเบอร์หนูนี่ เนี่ย เห็นไหมเนี่ย
ใน private ก็ได้ เบอร์โทรที่ไม่ใช้
เบอร์เน็ตใช้สิ
อ๋อ
ใช้เน็ต ก็จะลองไม่ใช่เหรอ
ลองดูว่ามันจะ ยืนยันยังไง
เดี๋ยวนะ มือเปื้อน 06
สวัสดีทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาหากันนะครับผม มีสาระไม่มีสาระก็แวะพูดคุยกันได้นะครับ ขอบคุณครับแตงโม
โอ้ทำไมพิมพ์ 063
12 วัน
เห็นยัง
ยัง
ครบไหมปุ้ยไม่แน่ใจปุ้ยเออนะปุ้ยพิมพ์ครบไหม
ครบนะน่าจะครบนะ ได้เบอร์โทรมาแล้ววางเข้าไปนะครับ เบอร์โทรมาแล้วนะครับ3 6 10ตัวพอดีโอเคกดรับรหัส ไปแล้ว
อืม เดี๋ยวนะ
บอกรหัสมาเลย
รู้แป๊บเดียวสิ
ยืนยันทางโทรศัพท์ขั้นตอนที่2จาก2ระบบจะส่ง
โอเค
SMS พร้อมรหัสยืนยันไปยังหมายเลขของท่าน แล้วก็รหัส6หลักด้านล่าง หากไม่ได้รับ SMS ลองใหม่อีกครั้ง ประมาณนั้นนะครับ
ได้แล้วได้แล้วปุ้ยส่งให้แล้ว
แป๊บหนึ่ง รหัสมาแล้วส่ง ยืนยันหมายเลขโทรศัพท์แล้ว นี่เห็นไหม ยืนยันแล้วนะครับ โอเค ยืนยันแล้วใช่ไหมแล้วลองมา refresh หน้านี้แล้วมันจะไลฟ์สดได้ไหม มันมีข้อความมาอย่างนี้ พร้อมใช้งานใน 24 ชั่วโมง ระบบจะใช้เวลา 24 ชั่วโมงในการเปิดใช้งานบัญชีเพื่อสตรีมมิ่งแบบสด เมื่อเปิดใช้งานแล้วคุณจะได้ถ่ายทอดสดทันที ดูข้อมูลเพิ่มเติม นี่นะครับการเริ่มต้นการใช้สตรีมมิ่งแบบสดมันก็มีวิดีโอสอนเราด้วยนะครับ นี่นะครับคลิกไปดูได้ เปิดใช้สตรีมมิ่งแบบสดนะครับจะเป็นคอมพิวเตอร์จะเป็น Android จะเป็น iPad iPhone นะฮะ เลือกวิธีสตรีมอุปกรณ์เคลื่อนที่นะครับหรือจะเป็นเว็บแคมเราเลือกได้หมดใช่ไหมโปรแกรมเปลี่ยนไฟล์ นะครับ เอาเป็นว่า ข้อมูลอันนี้นะครับ24 ชั่วโมงนะพรุ่งนี้ถึงจะรู้ว่า ช่องนี้ไม่มีผู้ติดตาม มากมันจะไลฟ์สดได้ไหม พรุ่งนี้ค่อยว่ากันนะครับเพราะว่าต้องรอ กระบวนการตรวจสอบ24 ชั่วโมงนะครับจาก YouTube นะครับ
ทีนี้ถ้า
ก็ประมาณนี้
ในกรณีสมัครซื้องานล่ะ
ต้องรอก่อนไง ต้องรออันนี้ให้มันอนุมัติมาก่อน
อืม
ว่าคุณถ่ายทอดสดได้
อืม
เราค่อยมา กรอก
อืม
StreamYard หรือไม่ก็ ลองมาไลฟ์สดใน YouTube ถ้าไลฟ์สดใน YouTube ไม่ได้ปุ๊บมันก็จะใช้วิธีแปลงไฟล์คือ จะเป็น StreamYard จะเป็น Restream หรือเป็นโปรแกรมต่างๆที่เราสามารถเอามาถ่ายทอดสดได้ โอเคครับอันนี้ก็คงต้องรอพรุ่งนี้ครับ
เออมันทำยังไงอ่ะสมมุติ แปลงไฟล์นะ น่าสนใจเห็นไหมมันมีตั้งหลายวิธีแต่เราไม่ได้นึกถึงว่าต้องเอามาแลกเปลี่ยนกันเนาะ
ไม่ใช่ไอตัวนั้นเขาเรียกว่าแปลงไฟล์นั่นแหละ คือส่วนมากมันจะไม่นิยมเท่าไหร่ถ้าคนไม่ทำงานคอมพิวเตอร์มันจะไม่นิยมเท่าไหร่เพราะว่า
อืม
มันจะเป็นอย่างเนี้ยผมจะใช้ตัวนี้ เปิดให้ดูเลยว่า นี่แหละโปรแกรมแปลงไฟล์ เป็นโปรแกรม OBS มันมีหลายโปรแกรมในตัวเนี้ย
อ่ะพี่จุกตอนนี้กำลังทำอะไร
มีทั้ง
PKSF ถามว่ากำลังทำอะไรอยากรู้ ตอนเนี้ย
กำลังทดสอบ การขอถ่ายทอดสดในช่อง YouTube ช่องใหม่ๆนะครับที่มีผู้คน ติดตามยังน้อยนะครับนี่เราก็ทำขั้นตอนไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ลองขอไปเรียบร้อยยืนยันหมายเลขโทรศัพท์เรียบร้อยนะครับก็ต้องรอ 24 ชั่วโมงนะครับว่า ครบ 24 ชั่วโมงแล้วเราจะสามารถถ่ายทอด สดจาก YouTube ได้เลยไหมนะเพราะว่าคนติดตามเรายังไม่เยอะ
อืม
สมมติว่าถ่ายทอดจาก YouTube ไม่ได้ เราจะใช้ โปรแกรมแปลงไฟล์หรือเป็น StreamYard นู่นนี่นั่นมาใช้แทนได้ไหมอะไรเงี้ยครับ ประมาณนั้นนะอันนี้ก็เป็นโปรแกรมที่
อือฮึ
เอามา ช่วยถ่ายทอดได้นะครับแต่ว่ามันกินเน็ต ใช้เน็ตเยอะ แล้วเวลาสมมุติว่าเป็นภาพนิ่งพอใช้ได้ถ้าเกิดว่าเราใส่วิดีโอเป็นพื้นหลังไปเนี่ย ภาพมันจะยึกยึกยักยัก เพราะว่าเน็ตไม่แรง แต่ว่าไลฟ์แบบเนี้ยมันก็ได้อยู่ไลฟ์แบบเนี้ยนะ ก็นำภาพอะไรมาใส่โปรแกรมอันนี้เดี๋ยวจะทำให้ดูอันนี้เขาเรียก ถ่ายทอดสดผ่านแอปพลิเคชันเนาะ ก็ไปเอาภาพมานะครับก็ไปดึงภาพมาให้มันอยู่ด้านหลังเรา
อืม
นี่ครับ ตั้งค่าไปอันนี้ ปึ๊บประมาณนี้นะครับ เราก็เลื่อนภาพเรามาขึ้นมา ด้านหน้าอะไรอย่างเงี้ย สมมุติว่ามันเอาให้มันเต็มจอเราก็ต้องปรับ ไหนวะ ปิดที่กันมั้งเนี่ย อย่างนี้จะเป็นเต็มจอนี่นะครับ เราก็สามารถที่จะ เปิด setting ขึ้นมานะครับเปิด setting ขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ตั้งค่าตรงนี้เรียบร้อยนะครับ stream ตรงนี้นะครับเราก็ไปที่ YouTube เข้าไปที่ stream